18พระคัมภีร์พระสังกินีพระรีพังคะจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้มีใจใสศรัทธา มีมาลายังดอกไม้หอมห้วยเฮามาบูชา แห่งพระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ขอให้พระองค์จงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอพึ่งคุณพระพุทธ ขอพึ่งคุณพระธรรมขอพึ่งคุณครูบาอาจารย์ ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าสาธุ สาธุ สา ธุ อิมินา สักกะเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกะเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกะเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักขีกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมาเน เทเประเทจะคาเมตลุนะขหาเนเคหวตุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยขาคันทพนาคา ติทันตาสันติเกอังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโรอายัมพทันตา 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 ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระธรรม ขอให้พระธรรมจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีตาไฟ ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนาลัย ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนารอดจงได้เสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าติเยมัตตนาง พุทธตึงตังธรรมมาตึงตังสังฆตึงตัง ขออัญเชิญพระอรหันตาเจ้าทั้ง18พระองค์ตาเจ้าจงได้โปรดเสด็จลงมา ตาทรงแก่งสรยาน ในขอบฟ้าและแดนดิน อุอรหังพุทธนิมนต์ธรรมานิมนต์สังฆนิมนต์ นิมนต์นิมนต์นิมนต์ พุทโธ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 โซโซโฟโรโยโตตัมปังกังเตเสยะวะโตโตตารายาปารายเยเสยะโตตาคะคาเร เอโกโรโยตาตาปรโยตาชะชะคะกะการายะตาคะคะคะตาตาตระยามปังกังคาสาเจยโกโตเตเรยากา เอกรโยโตสารยังปังการายาสายะกาตาสาชะชะกะกะลาลายาตาทังชังกาปรโยโตสะเยเต เอกรโยโตสายากะคารยาปารยาสาสิชโกโกกาปรยเสยกะกังกังกาตาตันปารตันตันเสริยาเต เอกรโยโตทารยังปังปังคารยาตาสายะโกโตตังกะปรโยสายะตังคะคารายเตสายะเต โชคปรโยตาอริยะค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 ะตาริโยโตสิยะโกโตตังกะปรโยสายะตังกะเก เอกรยาปุรยาสาจิอาตาคะคะคารายาตาสายะเยเตเสยะโกโตโตนันนาปาเรเสยโอโตเสยะอาโคราเยเอสีดุวาตังไกเสยอาตาเจ เอโกกาปรโยสายอาตาเกโกรโยโบสายอาเตสยังงังปงกรโยสยะอาคาคาคาสายโอโตเช เกโกรโยสายอาตังกกรโยสุเชชิเชโหคคาปุริสยะกะกะกรโยสายอาเตสายโกโตเตนเดียมปะกะคสา เอโตตารโยหาสยอาเตคาคารโยอาชีรายะโกรโยโตเตนเดียมปังคาคาสยอาเตเต เกโกรยตกะปุรยตโกขาสาเยอเตเชรยังกังกรโยสาเยอาเตสังกกโร โจกะปรโยสาเชอังกังกรโยสาเยกตากรยโตหาวรโยโตเสยกะกะกะสยอตังกังกเร เกกรโยสาเยอตาคารยโตสยปาสาเยกกรยปัมปัมภาสาเชเชทุโทเทชะกะกะกังเก เกกรยตาตรยปะกะกะสีเราเดเด843มานะ843ดู
อืมแมนแมนบ่ล่ะปู่
843ดู 843
อืม
843 843
คักแล้วมันบ่ปู
เอโตปรโยสายอาตังกรเยสยโกตุงเตสายเอตชีรายังกังกรเย เกโกโตตาเรอาปรยาสายโกโตเตรยาเกตาปรยังเกสรยังกังกรเยสยกโตเกสายเอนเตตา เอโตตาปรโยสายอเตสะคะคารยังเกสายเอเต843 843
คักล่ะบ่ปู่บัดนี้
แมน 843
อืม อืม
843 843
เอา 843บ่ผิดบ่เปลี่ยน
เอโตปารยสียากาตาเตโตระยังกังกรโยสียากากังกรยโตสยกเต
เดี๋ยวไประบบปู เอาคักๆเลยปูเอ้ย
เอาจังซี่ คัด843สิเฮ็ดหัวให้บ่ คันบ่เห็นหัวมันสิเบิดดิ
อืมเฮ็ดบ่ล่ะพ่อหัว
วัดนี่บ่
ครับหัววัด
แมน
โอ้เดี๋ยวด้านเดียวเออ
นี่ละ เออ
เอโตปรโยสียาตากาคาสีเอโตสีเสยกากากรโยคาสีเจเตเต
เดี๋ยวด้านเดียวเท่านั้นล่ะมันค้าอยู่นี่
เกโตตาปรโยสายอาเตสังกกรยาตังกกรโยสียโกตนเตเรียกากา843
อืม
แน่นอน
แน่น
843 แน่นอน
เออคัน
อ๋อ
ได้คักแม่นบ่
ครับ
ปู่
ไว้
อืม
คันบ่ได้ก็บ่มีแนวเฮ็ดเด้ปู่
843
เออ
คันบ่ได้บ่เอาหยังบ่ให้เฮ็ด
อืม เขาจัก3งวดได้บ่ปู่
เออ
หุ้ยคือเอาหน่อยแท้
เอา
โอ้
หลายก่อนบ่ปู่ เอาจัก 15งวดไปสั่นไป
โอ้
ไว้คือสิเอาหลายแท้
เนี่ย
แล้ว
เอาเท่าไหร่ซั่นปู่สิดีพอดีหึ
เดี๋ยวจะปูเนี่ยทานสงสารลูก
เออแล้วแต่ปู่เด้คันปู่ให้หลายก็สิได้เฮ็ดเบิดผู้นี้คันบ่ให้
เออ
เอโตปรโยสายเอเต
วัด
ต้องให้ได้
สายปรยังเกจัง
นี่ก็เทคอนกรีตเบิดแล้วนี่
เออ
กปรโยสยกตาเกหปรเย
มันให้หลาย
เกกรยาปรยาสายโกตุงตังกรยตากะขะโยโตริเรนสกา เว้ยเฮ็ดให้รถนะเฮ็ดให้รถนะหัวนี่
มันบ่ได้ก็
เออก็เป็น
มันบ่ฮอด 60ซองมันบ่ฮอด60ซอง
บ่มีแนวเฮ็ดแล้ว
เออ
60ซอง
เนี่ย
60ซอง
มันได้แค่60ช่องบ่ปู่
บ่เกิน60ซอง
บ่เกิน60ช่อง
บ่เกิน60 ซอง
แม่นบ่ล่ะคันมันได้ค่อยสิได้เฮ็ดเด้
บ่เกิน 60
เออ
ต้องให้
ซองเฮ็ดให้แน่เป็นหยัง
ต้องขอรหัสไปเบิกจากทางกันผู้นี้กองสลากได้ค่อยสิได้
ก็ยังว่า843อย่าเว้าแห้งหลาย 843เอารถเป็นหยัง
เออ
843
คันบ่เชื่อก็อย่าชูเอาเถอะเด้อ
เว้ยก็ขอหลายกูหันนี้เพราะว่าที่แรกสิได้เป็นทุนก่อนเด้ปู่
เนี่ยเออ
ขั้นบ่เชื่อก็จะเชื่อเอาเถอะ 843 อย่า
เสืออยู่ทั้งเสือตั้งแต่ว่าหังต้องมัน
อย่า
ว่าแห้ง
ต้องได้หลายกว่าหันอืม
สร้างมา ขอน้ำปูเพิ่นอยากได้
อืม
843 เอโตปรโยสายกเตสายกโตทิจักกะ
หัวนี่ว่าซั่น เฮ็ดน้ำเพิ่นให้เพิ่นบ่กันถูก <laughs> บ่มีปัญหาเนาะ
เฮ้ยก็หันเป็นผู้เฮ็ดนะ
เออ
เออ
เป็นผู้เฮ็ดนะบ่แม่นเป็นผู้อื่นเนาะเป็นผู้เฮ็ด
อืม
แต่ว่าจักสิเอาบ่เอาบ่หั่น
เออ
จักสิเอาบ่เอาบ่
โอ้มันแม่นเอา
แต่ว่าเฮ็ดหัวให้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หัวว่าซั่นว่า
เอโตปรเยสยะตังกาสะจะเคโชโตในนตจาปาระยังกาคาตเย เอโตปรโยสายะตังกะระโยโตตะอปะคาระยะตะเกเอโสรายังปังกระยโตสิจกตาเต เกกาปรโยสายกตังเตสายกโตเตตระยังปังกระยโตสายกตะเก
843
บะอามึงตรงๆแล้วล่ะไป
เออแม่นโอ้ย
เอาตรงๆรวดนะเอาจัก
แฮง
843เนี่ย843นี่
แฮงปึกแฮงหนาลูก
เอา
อุ้ยอย่าให้เว้าแห้งคักหลาย
หลานก็ได้
เอาจัก
843
ขอจักกันเก้างวดไปสั่นไป
พูดน่ะ
เออ
เจ้าก็งวด
เอาเก้างวดไป
แล้วสิมาเฮ็ดบ่ล่ะ
เฮ็ด
เออ
เฮ็ดแท้ๆรับปากแท้ๆ
เฮ้ยสิเชื่อได้บ่น้อบาด
เชื่อได้เพราะว่าถือศีลห้าบ่ขาดดิ
เออ
บ่อุ้ยโอ้ย ขั้นปาดนั้นฮอดเก้างวดก็สิบ่มาอยู่ไหว้พระจำศีลนำนี่ล่ะบ่
พูดแล้วคันแม่นได้เก้างวดนะเนาะ
เอาให้
ให้เนาะแม่นบ่เอาที่แรกนี่เอาไปก่อน
เอา ให้ไปเป็นทุนเป็นห้อน
เออเออให้เป็นทืน
อืม
คอยเฮ็ดคอยสร้างไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
เป็นทอนก่อนแม่
อืม
นะ
อืม
ให้ญาทานหั่น
แต่ว่าวันที่หนึ่งนี่เด้บ่แม่นเอางวดต่อไปเด้เอาวันที่
เออ
ไว้เอา
เออ
หนึ่งนี่เด้
ไว้นี่ล่ะให้ญาทานเห็นดูให้ญาทานเพิ่นเห็นด
อืม เออู
ให้เฮ็ดนำแน่ดูเดี๋ยวนี้
อืม
ให้ญาทานมันเห็นนำดู
อืม
สิเฮ็ดนำนี่
อืมสิเฮ็ดนำแม่นบ่
843นี่นะ843 843 นี่
843แท้เนาะเออเอาคันแตกก็สิเริ่มเฮ็ด
เออ
เออ
843นี่
ก็สิได้หาทุนหาฮ้อนมันบ่ล่ะคันแตกได้ทุนได้หยังมาแล้วบัดต่อไป
โอ้ ยซ้ำนี่นึงแหม
งวดที่พุ่นเด้เขาสิเฮ็ดงวดที่3เนี่ยเขาสิลงมือเฮ็ด
94นี่บ่แม่นบ่ปู
เฮ้ย ก็ยังว่า843
อืม
อันซุ่มเอามาอันบ่แม่นบ่ปู
843 843 843
อืมได้คน
843บ่บอกตัวอื่นเลยแม่นบ่
843 843มันบ่เกิน60ช่องดอกนะอย่าสู้ยันมันเบิดหลายเลยนะ
ให้เฮ็ดจักช่องก็เฮ็ดจักช่อง อืม
บ่เกิน60ช่องนะ
บ่เกิน60ช่องแม่นบ่อืม
เออเหลือทั้งใต้นี่ละที่ปู่อยากได้หัวบัดนี้
เอา อืม เออ อยากได้หัวว่าซั่นว่าเออ
เฮ็ดไว้ให้แน่บัดยามนั้นมากก็เฮ็ดบุ้ยบัดนั้นค่อยสิเอาดอกอันประตูงามๆ
เอา โอ้
เออเออ
นั่นเนาะ
ให้มันฮอดเข้าเก้างวดค่อยสิ
ประตูงามๆให้มันได้หลายๆกัน
เออค่อยสิเอาประตูแม่นบ่ตาส่วน
ขั้นหน่อยๆอยากเฮ็ดหลายเพิ่นเนื้อคู่เพิ่นก็สิว่าอีกตัว้
อืม โอ เอาซั่นเอา
ก็สิว่าอุ้ยมีแต่อยากได้เงินทุนแต่บ่มีสิว่าอีกดิ
ตกลงตกลงซั่นเอ องวดแรกขอทุนก่อนเด้อปู่เด้อ
ก็พุ่นตัว
อืมงวดที่สองค่อยสิลงมือเฮ็ดเนาะ
เอา 843
เอา
อย่าเว้าไปแห้ง
เออ
อืม
จักหน่อยมันสิหาเอาบ่ได้ดิเนาะ
อืมโอ้เอาซั่นเอา
มันสิหาเอาบ่ได้
สาธุลูก
ปู่เอา
843
สาธุ
ปวดภาย
จักหน่อยสิ
สาธุสาธุ
ลูกหลานได้เถาะ
หาบ่ได้
ซั่นเนาะ
เนาะ
ปู่
อืม
เฮ้ย
เจ้าที่เจ้าทานอยู่นี่ก็ได้
บ่ เอาคือหมู่หั่นนะโลดเอาหมองมันถึกหมองมันแม่นนี่นะโลด
หมองมันแม่นๆโลดเนาะ
อุ้ยเอามาเอียงหลายตัวที
อืม
เอามาเอียงหลายตัวเอาเท่านี้นะเอาเท่านี้นะเอาหมองมันสิแม่นนี่
เออ เอาหมองมันแม่นโลดเนาะ
843เนี่ย
โอ้เอา
843นี่
ตกลงบัดนี้เอา
บ้ามันคือศูนย์แต่ว่า06นี่นะ
อืม
เนี่ยยัง
เออ
06อีก
โอ้
06นี่นะขั้น60 มันสิหลายคน
โอ้
เออ
นี่เอา 06เน้นบ่
06นี่นะ 06นี่นะโลดนะ
ห่วยคือซื้อไว้ได้เนาะ03 บัดเนาะ
เฮ้ย 06นี่นะ
พ่อไว้ซื้อ 30ไว้สิ
06 นี่นะ
ซื้อ 03 ไว้หลายดินี่แหม
บ่ถืออยู่บ่ปู
เฮ้ย
ถือบ่น่ะ
มันแม่นบ่ล่ะ 03นี่
อุ้ย มันขึ้นเขาบ่ได้อดเอา
โอ้ เออเอาดิ
06นี่นะ
เอา06นี่เนี่ยเอา
เอา 06ให้ลองเสือบางแน่นะ06นี่ 06นี่
เออเอาเสื้อกับเสื้อบัดนี่เอา
เอา 06 นี่06นี่อะ
06
843กับ06บ่บอกหลายบอกมองมันออกนี่นะ
เออ
เออเอา
เออดีแล้วดีแล้ว
มองมันสิได้นี่นะ
อืม
เอาบอกว่าเรา
ขั้นออก ขั้นบอกไปหลายหลายเว้ยปฏิว่าอุ้ยเบิดหลายเทนอ
อืมอืม
แม่น
ก็จะให้เบิดมาต้องให้ถือไว้นะเนาะ
เออ
เอาให้น้อยๆเนื้อเนื้อแน่นๆแม่นๆนี่นะโลดนะเนาะ
อืม โอ้ เอาครับครับ
เอา
เอาเหยียบไว้นะ
เอาม่วนม่วนบัดนี้
เท่านั้นล่ะเด้อ
ปูเอ้ย
ม่วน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 ปูม่วน
เอาเท่านั้นล่ะเด้อ
นะ
ม่วนบัดนี้เอา
มนมนจ้า
เอโตปรโยสายอาตาคารโยโตเจจิตกปรโยโตตักกปรเย
มันถือได้ปูหมู่ FC เบิ่งฮอดประเทศนอกเด้อ
เอโซระยะปะควสจิโกโตเตนเจนาปาคคาสีเอโตตะเยมองเอื้อนเขาเลียนแบบเฮาบัดนี้เอามองมัน
มันได้เสียถือได้ปูเอ้ย
โอ
แมนมองมันแมนม้องบ่มีคือไผไผก็บ่คือนี่นะ
เอา เอา
รอด
เอามองมันสิได้เฮ็ดนี่นะ
เออเอา
นะ นะนะเอามองมันสิ
รอด
เอาตกลงตกลงบัดตกลง
ได้เฮ็ดนี่ นะผู้เฮ็ดก็รับปากนะมา
เอา
น้ำใน
เฮ็ดนะ
รับปากเด้อสร้างเด้อ
หลาน
นะ
เอา
น้ำในลูกหลานก็ไว้ขาดเด้
อืม
นะ
วันพระวันเจ้าลูกหลานก็มาให้อยู่
เดี๋ยวได้เฮ็ดเดี๋ยวได้เฮ็ดแล้วก็ได้พร้อมนะ
อืม อืม
เดี๋ยวได้เฮ็ดเดี๋ยวก็ได้พร้อม
งวด
นะ
มาเที่ยวนั้นขอ
แรกเนี่ย
บ่ต้องไปใส่นะเฮ็ดอยู่นี่นะ
น้ำกินก็ว่าบ่มี
อืม
เฮ็ดอยู่นี่นะ
คนเอาน้ำมาให้ก็เอามา
อืม
เฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดอยู่นี่มองสิได้
ให้ทุกงวดอยู่
อืม
นะได้พร้อมได้เฮ็ดบุญนำเด้อ
อืม เอา
843 06นี่
อืมเอา
บอกสะเทาะชักคักคัก
เอาคักๆซะเนาะเอามันถูกใจซะ
บอกแล้วก็ปูก็
คักสะเทาะ
บ่
เนาะ
บ่ได้บอกโดนแล้วมันว่านี่
ไปดีดใส่พร้อมเด้อ
โอ้ยเอามองคักคักให้รวด
อืมเอา
ฮอดมือมันสิออกปูก็ไปนั่งเฝ้าอยู่พุ่นจับ
มองบ่คือไผ
อืม
มือเขาใส่พร้อมโลด
เออเออ
มองบ่คือไผและก็มองบ่มีไผคือเนาะ
อืมเอา
เอามองบ่คือไผมองบ่มีไผคือมองมันถือกลูกนะเอามองมันถือก
เอา อืม บ่มีขึ้นมีลงตัว
บ่ขึ้นบ่ลงเอามองมันถือกมองมันแมนเนาะ
อืม เอาตรงตรงรถมา
ตรงๆเลยนะ
เอา
น้องอีหลาพ่อวัน
คันสิว่า 60 บัดสิว่าโอ้ยคือบ่ปีนท้องให้แน่นะปูผัดสิว่า
เออเออเออเอา
เอามองมันแมนนะเอามีเท่านั้นให้เท่านั้นเด้อสิเขาว่าอีกก็บ่ให้ให้เท่านั้นนะให้เท่านั้น
เอาเอา เอาสาธุสาธุ ให้เท่านั้นบ่ เอาเอาตกลงตกลง
นะ เพราะว่าให้ได้เฮ็ดน้ำยาคู่เพิ่นแน่เนาะ
อืม อยากสั่งน้ำเพิ่นแม่ครู่เพิ่นบ่ปัว
เอาบุญพลากุศลเพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้างก็ได้สร้างน้ำเพิ่นเนาะ
อืม อืมเอาเอาตก
เอาเท่านั้นละ
เอาตกลงปูตกลง
เจโตปริเยเสยกตาปาริโยโสจิเดเดดาปะกะคาสจิเอโสระยะโประยะคาคาคาสจิโชโททิดาคาปะคาคาสจิเดระยะกะโคสจิเดระยะปะ
คักละบัดนี้
สร้าง
ข่อยนอนบ่ข่อยยังตกใจกับวันเนี่ยข่อยบ่ได้สังเกต
ครับนี่แหละครับก็คือ พ่นปู่ฤาษีนะครับเนาะหรือว่า
แต่มื้อนั้นข่อยว่าสิดึกหมานี่เนาะ
เป็นพ่นแต่เก่าแต่หลังเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ด
ว่าสิดึกหมานั่นบ่
ปูกระเบื้องรอบไว้เนาะครับเนาะเพิ่นก็ห้องปู่แสงว่าซั่นว่าครับ
งาไม่อยู่พี่เด้อข่อยกำลังเหือดดึกหมางาไม่ได้บ่ของตาข่อยเลย
ปู่แสง อยู่ แห่งจอมปลวกแห่งนี้นะครับเนาะ อยู่ในบริเวณวัด ป่าแห่งหนึ่งนะครับเนาะก็คือจะบ่ขอเอ่ยนามวัดของเพิ่นเนาะครับเนาะแต่ว่าขั้นถือขั้นได้แล้วก็มารวมเฮ็ดร่วมสร้างนะเพิ่นแอดก็สิบอกว่าเป็นวัดใดเนาะครับเนาะซึ่งช่วงนี้ท่านพระครูเพิ่นบ่ให้บอกชื่อวัดเนาะครับเนาะเพิ่นก็บ่อยากโด่งอยากดังแต่ว่าเพิ่นก็จะเฮ็ดจากสร้างขั้นถือขั้นใดแล้วก็มารวมเฮ็ดร่วมสร้างนำเพิ่นเด้อครับเด้อ ทางวัดป่าแห่งนี้ก็จะขอสงวนลิขสิทธิ์ซื้อวัดไว้สักก่อนครับ คันถือแล้วก็มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างน้ำเพิ่นซึ่งตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดศาลายังบ่ทันได้สำเร็จลุล่วงดอกครับ นี่ครับกำลังมุ่งยังบ่ทันได้แล้วเนาะครับเนาะ ศาลาหลังไงเสาไม้วิทยาไม้ใหญ่ๆ แต่ว่าเพิ่นก็สิอยากเฮ็ดส่วนอื่นอยู่ล่ะครับ ซึ่งเพิ่นก็อยากเฮ็ดกำแพงวัดทางด้านหน้านี้ครับ นี่ครับกำแพงวัดทางด้านหน้านะครับเด้อ ฉะนั้นแล้วคัน FC ท่านใดถือ ท่านใดโชคมันก็มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับทางวัดป่าแห่งนี้เด้อครับเด้อ ซึ่งวัดป่าแห่งนี้เป็นวัดแต่เก่าแต่ก่อนนะครับเนาะมี สิ่งปลูกสร้างแต่เก่าแต่ก่อนก็มีหลายอย่างนะครับ เอาตัวเลขก็คือจังนั่นแหละครับ
ท่านผู้คู่ว่าสิเป็นนั้นบ่ว่าซั่นเพิ่นเลยให้มานั่งเอาก่อน
843 นะครับ 843
คือเพิ่นปล่อยที่หลังว่าซั่นว่าสิตัวเดียวกันบ่ว่าซั่น
แล้วก็ อ๋อ843ก็ยังก่อนเหรอลืมเลยพวกนี้606นะครับ843กับ06นะครับเด้อเอาคันออก843กับ06ถ้า FC ได้แล้วก็มารวมเฮ็ดรวมสร้างทั้งกับทางวัดป่าเพิ่นนะครับเนาะ643 06งวดประจำวันที่1กันยายน64นี้นะครับ เอาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทองใสพารวยนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการให้ทำไปเพียงแค่นี้ก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม